เคยมีราคางัวตกขนาดนี้อยู่บ่ รู้รอบตัว รู้วิชา รู้ชีวิต รู้ความคิด รู้ศีลธรรมนำสมัย รู้สังคม ดำรงตนสอดคล้องไป รู้จิตใจให้เป็นคนที่ครบคน สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักวัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านคำบอน ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มาหาคนรักวัวด้วยกันครับผมเพื่อนๆ คนรักวัวไปไหนก็จะพาไปดูวัว ไปคุยครับ ไปถามทัศนคติของคนเลี้ยงวัวเนี่ย ถามความคิดของเขานะ ว่าเขามีความคิดเหมือนเราไหม เขาเลี้ยงวัวนี่เขาคิดยังไง นี่สถาพรเลี้ยงวัวมาตั้งนาน พูดง่ายๆ ว่าเกิดมาก็อยู่กับวัวนะครับ เพราะว่าพ่อน่ะเลี้ยงมาก่อนแล้วนะครับ <laughs> พูดง่ายๆ ว่ารู้จักวัวมาตั้งแต่อยู่ในท้อง เดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเนี่ย เลี้ยงวัวเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างจากการเลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวไปดูคนอื่นเขาบ้าง อ่ะ เดี๋ยวตามผมไปครับ แชวบครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ อาเซ็นฟาร์ม สวัสดีคนรักวัวทุกท่าน สวัสดี FC อาเซ็นฟาร์มทุกท่าน นี่ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านคำบอน ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี มาหาคนรักวัวเลี้ยงวัวด้วยกันครับผม วันนี้อยู่กับสถาพรครับ สถาพรนี่อยู่กับวัวตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามกันว่าสถาพรนี่คิดยังไง ได้อะไรบ้างจากการเลี้ยงวัว แชวบ สถาพร สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยน้อง
สถาพรอยู่บ้านคำบอน ตำบลตูม อำเภอนาจะหลวยครับผม
โอ้ เอ้ย เที่ยวก่อนอ้ายมา พ่อชื่อหยังอะเกาะ
พ่อใหญ่จอย
เออ พ่อใหญ่จอย นี่ เที่ยวก่อนมาคุยกับพ่อใหญ่จอยครับ อยู่กับบักทึก ทึกตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มีพู้นอีกนะครับ
อันนั้นวัวขายครับผม ขายออกไปแน่แล้วครับ
เออ ก็คือ
เหลือส่ำนี้ครับ
ซื้อมาขายไปเนาะ แม่น สถาพรเนาะ แต่ว่าอยากถามเนี่ย อยู่กับงัวมาแต่น้อยเนี่ย อยู่กับงัวมาตั้งแต่เกิดนี่ เคยมีราคางัวตกขนาดนี้อยู่บ่ ต่ำขนาดนี้
ก็มี ก็เคยพ้ออยู่ครับ
เคยพ้ออยู่บ่
แม่นครับ เคยพ้ออยู่ครับ
บ่ แล้วคิดว่ามันสิขึ้นบ่
ขึ้นครับ
ฮะ
ก็สิขึ้นครับ เพราะว่าสินค้าทุกอย่างนั่นล่ะ งัวควายนี่มันก็มีขึ้นมีลงอะนะครับ
โอ้ มันมีขึ้นมีลงเนาะ
ครับผม แล้วแต่ผู้ใดสิตักตวงทันนะครับ
แล้วแต่ผู้ใดสิหาจังหวะ
แม่น
หาโอกาสได้ถูกเนาะ
แล้วแต่จังหวะและโอกาสของแต่ละคนครับ คือช่วงมันถูกแบบนี้ก็ซื้อเก็บเข้ามาไว้ครับ ช่วงมันแพงก็ขายออกไปนะครับ
เออ แม่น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  นี่ ก็งัวบ้านๆ เฮานี่แหละครับ แต่สถาพรทั้งหมดมีจักโตก็ อ้ายมาเที่ยวก่อนมาหลายกว่านี้เด้ ขายออกไปบ่
แม่นครับ ก็ขาย
ขายไปแล้วบ่
ขายครับ ได้กำไรแน่ก็
ก็ขายนะ ถามตรงๆ ได้กำไรจักบาท
กำไรบ่
เดี๋ยวอ้ายเซ็นเซอร์ให้ก็ได้
<laughs> ตัวละ 6-7 พันประมาณนี้ครับ 6-7 พันก็ขาย
ได้กำไรก็เฮาก็ขายไปนี่นะครับ ครับผม ประมาณตืดๆๆ <laughs> ก็หลายบาทอยู่ครับ ประมาณครึ่งหมื่น บอกกันตามตรงเลย
มันก็มีอยู่หลายคอก คอกอยู่บ้านก็มีครับ มี
แสดงว่ามีอยู่ซุหม่อง
แม่นครับ อยู่สวนหญ้า สวนหญ้าอยู่ในบ้าน
อ่ะ สถาพร ย่างไปพุ้น เดี๋ยวเฮาเปลี่ยนบรรยากาศนำ เดี๋ยวคุยไปนำ ย่างไปนำ สถาพร ถามอีหลี ได้อีหยังเนี่ย จากการเลี้ยงงัวเนี่ย เอา
ได้หยังบ่ครับ
ได้หยัง
หลักๆ เลยเนี่ยครับ
เออ
ได้เงินครับ
โอ้ <laughs> ได้เงินบ่
ได้เงินครับ เวลาขายงัวได้เงิน
เออ ได้เงินแล้วมันม่วนเนาะ
แม่นครับ
คือพ่อเพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆ เนาะ
จำความได้นะครับ จำความได้ก็
จำความได้ก็พ้องัวแล้ว
ครับผม ได้เลี้ยงงัว
ไป เดี๋ยวย่างไปพุ้น แม่สาวตัวนี้บ่ที่อ้ายคุยกับพ่อเที่ยวก่อน เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาเท่าใดก็ว่า
แม่นครับ
หมื่นกับ 3,000 หรือหมื่นกับ 8,000 นี่แหละ
ประมาณนี้นะครับ
เออ นั่น รถไถใหญ่กับ <laughs> ปิกอัพนั่นก็ได้มาจากงัวแม่นบ่
ก็งัวนั่นแหละครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
เออ
ขายงัวก็เก็บ แล้วแต่ผู้ใดสิเก็บได้เนาะ เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ นั่นแหละครับ
โอ้ ต้องได้มาแล้ว เฮาก็ฮู้จักเก็บหอมรอมริบครับผมเพื่อนๆ แล้วก็นี่เห็นบ่ รถไถกับรถปิกอัพก็ได้มาจากการ เออ ได้มาจากการเลี้ยงงัวนี่แหละครับ เฮาบ่ต้องจบสูงจบอิหยังดอกครับ นี่ อยู่นำบ้านๆ เฮานี่ ที่นี่ก็แม่นแม่นบ่ เอา เออ แม่นแม่น นี่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ที่เราถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณจักไร่สถาพร สอง สาม
ตรงนี้บ่ครับ
เออ
รวมที่นานำบ่
เออ เออ เออ
เอารวมที่นาก็ประมาณ 15 ไร่ครับ
ปาด
พุ้นแล้วครับ หัวทอง
โอ้ ที่ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ได้มาจากการเลี้ยงวัว เพราะว่าคุณพ่อของสถาพรเนี่ย พ่อใหญ่จอยนั่น ลาวเลี้ยงมาแต่น้อยแล้ว แล้วก็สถาพรก็มาสานต่อ สานต่อชีวิต พูดง่ายๆ ก็วิถีนายฮ้อย อ้ายเอิ้นเพิ่นว่านายฮ้อย เพิ่นบอกแม่นนายฮ้อย <laughs> แค่ซื้อมาขายไปซื่อ <laughs> ฮ้อยจอย ฮ้อยจอย <laughs> เออ ถามอีหลี สถาพร
ครับผม
ข้อเสียมีหยังเนี่ย มีข้อเสียอยู่
ข้อเสียบ่ ถ้าถามว่าข้อเสียมันก็คือสิเมื่อย เมื่อยแหน่จักหน่อย ก็เมื่อยอยู่เลี้ยงงัว
เมื่อยแหน่จักหน่อย
ครับผม เวลาเฮาขายนี่ ขายได้เงินแล้วมันก็เซาเมื่อยนะครับ
โอ้ พอขายได้เงินแล้วก็เซาเมื่อย มีแฮงเจ้าเจ้า
ก็มีแฮง ก็พอสู้อยู่ครับ
เออ พอสู้อยู่ พอสู้แล้วรถไถนะครับ <laughs> รถไถคันบางใหญ่แล้ว มีโรงสีอีกครับผมเพื่อนๆ โรงสีนี่ก็ได้จากการเลี้ยงวัวนะครับผมเพื่อนๆ ได้จากการเลี้ยงวัวนี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านเรานะครับ เราอยู่กันที่นาจะหลวยนะครับ อยู่กับสถาพรนะครับ เออ สถาพร ขอถามอายุหน่อย อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ของผมบ่ครับ ผมอายุ 33 ปีครับ
เออ อายุ 33 ปีนะครับ
ผม
นี่ เลี้ยงงัวมาตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะ ฮู้จักงัวตั้งแต่จำความได้ก็คือ หมายความว่าตั้งแต่อยู่ในท้องพุ้นละ
ประมาณจำความได้นะครับ
เออ
พ่อแม่ก็ให้ไปเลี้ยงงัวเลย สมัยตะกี้แต่น้อยๆ เป็นงัวฝูงปล่อยนำท่งไฮ่นาเฮานี่ล่ะครับ
โอ้
วันเสาร์วันอาทิตย์บ่ได้อยู่คือหมู่แหน่ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็
เสาร์อาทิตย์บ่ได้อยู่เล่นคือหมู่ ก็คือนำก้นงัวนี่แหละวะ
โอ้
ห่อข้าวใส่ถุงพายกับน้ำขวดหนึ่ง แล้วก็นำก้นงัวไป
โอ้
ยามมื้อแลงก็เอางัวเข้าคอก
เออ เว้าแล้วขนลุกครับ นึกถึงได้ตอนเป็นเด็กน้อย โอ้ย ขนลุกอีหลี
ปากกัดตีนถีบเด้ครับ
เออ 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 เออ
ก็บ่ทันได้มีหยังครับ จน
เออ เออ
เลี้ยงงัวเนี่ยจั่งค่อยเริ่ม
ตั้งแต่
มีหนี้นำเพิ่นแหน่
ตั้งแต่บ่มีหยังนะครับ จนได้พื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือที่นานะครับ ก็จะมีที่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับ ที่บ้านก็อยู่ในบ้านก็มีบ่ จักโตอยู่ในบ้านนะ
อยู่ในบ้านสามโต แล้วก็อยู่นำพ่อเฒ่าอีกประมาณเจ็ดโตครับ
โอ้โห
เอาไปให้พ่อเฒ่าเลี้ยง
พูดง่ายๆว่า อยู่แจใดก็มีแต่งัวเนาะ
<laughs> ซื้อเก็บไว้แล้วครับช่วงนี้ ราคามันน่าซื้อนะครับ
เออ เออ ซื้อเก็บไว้บ่ช่วงนี้
แม่นครับ
นี่นะครับ จากปากของคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดนะครับ
<laughs>
เนี่ยคำแนะนำก็คือหยังเกาะ ซื้อเก็บไว้บ่
ซื้อเก็บไว้ครับ ราคามันถูกก็ซื้อเก็บไว้ เวลามันแพงนี่ก็ขายออกไปครับ
อ๋อ ดีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ซื้อเก็บไว้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแม่นบ่
แม่นครับ สินค้าทุกอย่างมีขึ้นมีลงนั่นแหละครับ
อีกโดนอยู่บ่ คาดว่า
อันนี้ก็ โอ้ บ่กล้าบอกนะ
<laughs>
มันก็แล้วแต่กลไกการตลาดของเขา
เออ เออ มันก็แล้วแต่กลไกการตลาดเนาะ แต่ที่แน่ๆก็คือ คันมีเงินนี่ซื้อเก็บไว้เนาะ ถาพรเนาะ
อันนี้ง่ายกว่าสิเอาไปถิ่มไว้อยู่ธนาคาร ก็มีถิ่มหยังแหน่ก็ซื้องัวเนี่ยมาเลี้ยงไว้ครับ
เออ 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 เออ
มันก็ดีกว่าเอาไปถิ่มไว้อยู่ธนาคารนะครับ
ถามตรงๆ เลี้ยงงัวนี่มีความสุขอยู่บ่
ก็มีอยู่เด้อครับมีความสุข
บ่
เวลาเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆ อิหยังมาก็มาเล่นมาหยังกับมันนะครับ
โอ้ เออ เออ
เล่นกับงัว มักเล่นกับงัวครับ
เออ เออ
ผูกพันมาแต่น้อยนะ
เออ ผูกพันมาแต่น้อย อุ้ย จำ วันนี้ขอบคุณสถาพรมากครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับอาเซนฟาร์ม ขอบคุณมากครับน้อง
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ